เคยสงสัยกันไหมครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย ประเทศไทยเราจะไปในทิศทางไหน คือมันมีพิมพ์เขียวมีแผนที่วางเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แต่คำถามก็คือ แผนที่ฉบับนี้จะพาเราไปถึงฝันได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพอนาคตประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันครับ ว่าพิมพ์เขียวที่วาดไว้กับความจริงที่รออยู่ มันจะเหมือนหรือต่างกันแค่ไหน ใช่เลยครับ นี่คือคำถามใหญ่ใจความสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หน้าตาจะเป็นยังไง เอาละครับ เราจะมาลองหาคำตอบกัน โดยการไปเปิดดูแผนพัฒนาประเทศฉบับล่าสุดนี่เลยครับ และนี่ครับจุดเริ่มต้นของทุกอย่างก็คือแผนพัฒนาฉบับที่ สิบสาม นี่แหละครับ ถือเป็นเหมือนเข็มทิศหลักเลยนะ ที่รัฐบาลจะใช้เพื่อนำทางประเทศในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆแบบนี้ แล้วเป้าหมายหลักของแผนนี้คืออะไร เขาบอกว่าต้องการพลิกโฉมประเทศไปสู่สิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจสร้างคุณค่า สังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืน ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ เราจะไม่ได้มองแค่ตัวเลข จี ดี พี โตโตอย่างเดียวแล้วนะ แต่จะหันมาเน้นการเติบโตที่มันมีคุณภาพจริงๆ โตแบบยั่งยืน โตแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ทีนี้หัวใจสำคัญของแผนทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในคำคำนี้ครับ resilience หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือความสามารถในการล้มแล้วลุกนั่นเองครับ แต่มันลึกกว่านั้นนะ คือมันไม่ใช่แค่ตั้งรับเฉยๆ แต่เป็นการปรับตัวแบบ สาม สเต็ปเลยครับ คือ หนึ่ง. พร้อมรับ หมายถึงว่าพอเจอปัญหาก็ไม่ล้มง่ายๆ สอง. ปรับตัว คือถ้าล้มไปแล้วก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้ และสเต็ปสุดท้ายเปลี่ยนแปลง คือต้องลุกขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชันที่แกร่งกว่าเดิม ดีกว่าเดิม นี่แหละคือคอนเซปต์หลักเลย แล้วเพื่อให้ภาพใหญ่ ๆ ที่ว่ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้ เขาก็เลยปักหมุดเอาไว้เลยครับ เป็น สิบสาม หมุดหมายที่เป็นเหมือนเป้าหมายหลัก ๆ ที่เราต้องไปให้ถึง ลองดูตัวอย่างที่น่าสนใจบนสไลด์สิครับ โอ้โห ตั้งแต่การเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นฮับการท่องเที่ยวคุณภาพ เป็นฐานผลิตรถ อี วี ศูนย์กลางการแพทย์ ประตูการค้า คือจะเห็นเลยว่าเป้าหมายมันใหญ่มากนะครับ เรียกว่าตั้งใจจะเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจกันทั้งระบบเลยทีเดียว โอเค พอเห็นภาพรวมใหญ่ ๆ ไปแล้วเนี่ย เราลองมาเจาะลึกกันดีกว่าครับ มาดูที่เครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งของบ้านเราเลย นั่นก็คือการท่องเที่ยว มาดูกันว่าแผนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าวงการท่องเที่ยวไทยไปได้ยังไงบ้าง คือต้องบอกว่ายุคที่เอาแต่นับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะใกล้จบลงแล้วล่ะครับ เพราะเป้าหมายใหม่คือคุณภาพไม่ใช่ปริมาณ พูดง่ายๆคือเน้นดึงดูดนักท่องเที่ยวที่กระเป๋าหนักขึ้น อยู่เที่ยวนานขึ้น และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือต้องทำให้เงินมันกระจายไปถึงเมืองรอง ไปถึงชุมชนเล็กๆ ด้วย ไม่ใช่กระจุกตัวอยู่แค่เมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพหรือภูเก็ตเหมือนที่ผ่านมา แล้วเรื่องตัวเลขล่ะ เขาตั้งเป้าไว้ยังไง ก็น่าสนใจมากครับ เพราะเขาฉายภาพอนาคตออกมาให้เห็น สาม แบบเลยนะ คือถ้าสถานการณ์ดีสุดๆ หรือ best case เนี่ย เราอาจทำรายได้ได้ถึง สามจุดห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียว แต่ถ้ามันแย่สุดๆ หรือ worst case การฟื้นตัวมันเกิดสะดุดขึ้นมา อาจจะเหลือแค่ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านบาท โห จะเห็นว่าตัวเลขมันต่างกันเยอะมาก นี่แหละครับ คือความไม่แน่นอนที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเรากำลังเจออยู่ แล้วอะไรล่ะ คือหัวใจสำคัญที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายท่องเที่ยวคุณภาพสูงคำตอบก็คือ เราต้องไม่ทำลายต้นทุนที่มีค่าที่สุดของเราไปซะก่อน นั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามของเรานี่แหละครับ เขาเลยเอาแนวคิดเศรษฐกิจที่เรียกว่า บี ซี จี หรือ Bio Circular Green เข้ามาใช้ ก็เพื่อให้แน่ใจว่าทะเลสวยๆ ป่าเขาที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มีไว้ขายแค่วันนี้วันเดียว แต่ต้องอยู่สร้างรายได้ให้เราไปอีกนานเท่านานในอนาคตด้วย แล้วยุทธศาสตร์ที่จะใช้ยกระดับการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็วางไว้เป็น step step เลยนะครับ เป็นระบบมากๆ เริ่มตั้งแต่ step แรกเลยคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล สร้าง Big Data เพื่อให้เรารู้ใจนักท่องเที่ยวมากขึ้น จากนั้น step ที่ สอง ก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ อาร์ สแลช วี อาร์ มาสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มันว้าว ที่มันน่าจดจำ ต่อด้วย step สาม คือการ upskill แรงงานของเราให้ได้มาตรฐานสากล และสุดท้าย step สี่ ก็คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยบริหารจัดการนักท่องเที่ยว เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คือมันเป็น step ที่คิดมาครบวงจรเลยครับ เอาละครับ แผนที่วาดไว้เนี่ยฟังดูสวยงามมากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถนนสู่ความเป็นจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป ทีนี้เราลองมาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับ นั่นก็คือความท้าทายที่รอเราอยู่ข้างหน้า คือหนึ่งในเป้าหมายที่พูดถึงกันตลอดในแผนพวกนี้ ก็คือการสนับสนุนผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ที่เราชอบพูดกันว่าเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจ แต่พอเราลองหันมาดูโลกของความเป็นจริง ก็พบว่าภาพที่เห็นมันอาจจะคนละเรื่องกันเลยครับ ความรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องนี้เนี่ยมันก็สะท้อนออกมาผ่านสื่อเหมือนกันนะครับ อย่างไทยรัฐออนไลน์เนี่ยเขาเคยวิจารณ์เรื่องความล่าช้าของงบประมาณที่มาช่วย เอส เอ็ม อี ไว้อย่างเจ็บแสบเลยเขาบอกว่า แบบนี้แปลว่าท่านเอาเงินไปดองไว้ปีครึ่ง ยังไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย แล้วเงินจะไปถึงประชาชนเท่าไหร่ นี่คือค่าเสียโอกาสของประเทศนี้ ฟังแล้วจุกเลยนะครับ แล้วตัวเลขนี้อาจจะเป็นหลักฐานที่ชัดที่สุดเลยครับ งบประมาณสำหรับ เอส เอ็ม อี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย มีอยู่ สี่จุดหนึ่งเก้า พันล้านบาท แต่มีการคาดการณ์ว่าเงินก้อนนี้จะไปถึงมือผู้ประกอบการจริงๆ แค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ แค่ หกเปอร์เซ็นต์คำถามตัวโตๆเลยก็คือ แล้วเงินที่เหลืออีก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ มันไปอยู่ตรงไหน นี่คือช่องว่างที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ระหว่างแผนที่วางไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง สไลด์นี้ โอ้โห มันอาจจะอธิบายปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูตัวเลขนะครับ ธุรกิจขนาดใหญ่มีอยู่ประมาณ เก้าพัน ราย แต่ฝั่ง เอส เอ็ม อี เนี่ยมีมากถึง สามจุดหนึ่ง ล้านราย แต่ที่น่าตกใจก็คือธุรกิจยักษ์ใหญ่แค่ เก้าพัน ราย นั้นสร้างสัดส่วน จี ดี พี ได้เกือบจะเท่ากับ เอส เอ็ม อี ทั้ง สามจุดหนึ่ง ล้านรายรวมกันเลย นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแล้วนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของความเหลื่อมล้ำในสนามแข่งขันทางธุรกิจที่ชัดเจนมากๆ แล้วปัญหามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่อง เอส เอ็ม อี นะครับ คือในแผนพัฒนาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยว่า เรายังมีความท้าทายเชิงโครงสร้างอีกเพียบเลยที่ต้องเจอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่สูงปรี๊ด การขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะสูง และยังมีปัญหาทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรม มลพิษต่างๆ หรือแม้แต่ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสาธารณสุข คือทั้งหมดเนี่ยมันเป็นปมที่พันกันยุ่งเหยิงที่รอการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพทั้งสองด้านแล้วนะครับ ด้านหนึ่งคือภาพฝันที่สวยงามมากๆ ที่อยู่ในพิมพ์เขียว กับอีกด้านหนึ่งก็คือกำแพงของความจริงที่มันขวางอยู่ ทีนี้คำถามสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่อยู่ที่ว่าเราจะข้ามกำแพงนี้ไปได้ยังไงมากกว่า ถ้าจะให้สรุปนะครับ ก็ต้องบอกว่าพิมพ์เขียวอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย มันชัดเจน แล้วก็มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานสูงมาก แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จจริงๆ เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่าแผนจะเขียนออกมาสวยหรูแค่ไหน แต่มันวัดกันที่ว่าเราจะสามารถทลายกำแพงของปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆ ที่มันฝังรากลึกมานานได้หรือเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่เป็นบทพิสูจน์ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่าแผนที่สวยงามเหล่านี้สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้หรือเปล่า มันจะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตอย่างที่วาดฝันกันไว้ได้ไหม ซึ่งปัจจัยที่จะชี้ขาดเรื่องนี้ได้ อาจจะไม่ได้อยู่บนหน้ากระดาษอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่อยู่ที่การลงมือทำจริง ๆ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป